สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูเพ็ญศิริในวิชาภาษาไทยค่ะ เช้าวันพฤหัสบดีที่ 4 เดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช 2564 ค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องอะไรเอ่ย ก่อนอื่นเรามาดูภาพก่อนค่ะ คุณครูมีภาพมาให้เด็กๆดู2ภาพ แล้วให้เด็กๆช่วยกันคิดค่ะว่าเป็นภาพเกี่ยวกับเรื่องอะไรเอ่ย เรามาเริ่มภาพแรกกันเลยค่ะ เป็นภาพเกี่ยวกับอะไรคะ ติ๊กตักติ๊กตัก เป็นภาพเกี่ยวกับนอกเมือง เด็กๆทราบไหมคะว่าคำว่านอกเมืองนั้นเราเรียกได้อีกอย่างหนึ่งคือ ชนบท ต่างจังหวัด หรือบ้านนอกค่ะคำว่าบ้านนอกหมายถึงบ้านที่อยู่ห่างไกลจากตัวจังหวัดค่ะ ต่อไปภาพที่2ค่ะ ภาพเกี่ยวกับอะไรเอ่ย เฉลยค่ะภาพเกี่ยวกับในกรุงค่ะ ในกรุงที่นี้ก็คือกรุงเทพมหานครค่ะ ซึ่งคุณครูก็ได้นำภาพมาให้เด็กๆดู2ภาพนะคะ คือภาพนอกเมืองกับภาพในกรุงค่ะ ก่อนอื่นคุณครูจะถามเด็กๆก่อนค่ะว่า เด็กๆของคุณครูเพนนั้นมาจากที่ไหนกันบ้างคะ ใครมาจากนอกเมือง ใครอยู่ในกรุง นะคะ อย่างคุณครูเพนค่ะ คุณครูเพนนั้นเป็นเด็กที่อยู่นอกเมืองค่ะ เป็นเด็กมาจากชนบทนะคะ หรือมาจากบ้านนอก หรือมาจากต่างจังหวัดค่ะ คุณครูก็จะมีการใช้ชีวิตของเด็กบ้านนอกค่ะ ซึ่งเด็กบ้านนอกนั้นนะคะ จะเป็นเด็กที่หัวแข็ง คำว่าหัวแข็งก็คือ เด็กที่มีร่างกายแข็งแรง สมบูรณ์ ไม่เจ็บไข้ได้ป่วยง่ายๆค่ะ เพราะเป็นเด็กที่มีการกินอาหาร การใช้ชีวิต มีความเป็นอยู่ที่สุขสบาย หรือสุขภาพร่างกายแข็งแรงนั่นเองค่ะ ต่อไปคุณครูก็จะให้เด็กๆบอกความแตกต่างค่ะ ระหว่างนอกเมืองกับในกรุงว่ามีความแตกต่างกันในเรื่องอะไรบ้าง เรามาดูเรื่องที่1กันค่ะ อากาศ เด็กๆทราบไหมคะว่าอากาศนั้นในชนบทหรือนอกเมืองนั้นอากาศเป็นอย่างไรคะ อากาศบริสุทธิ์ปลอดโปร่งนะคะ ยิ่งตอนเช้าๆนะคะ เราไปดูนะคะ อากาศนั้นก็จะมีลมพัดแผ่วนะคะ แผ่วเบาๆนะคะ เราก็สูดแก๊สออกซิเจนเข้าไปในปอดค่ะ ก็จะทำให้เรานั้นมีความแข็งแรงค่ะ อากาศนั้นก็จะสดชื่นแจ่มใสนะคะ ไม่มีมลพิษค่ะ แต่ในกรุงเป็นอย่างไรคะ จะตรงข้ามกับชนบทค่ะ คือในกรุงนั้นจะมีแต่มลพิษมาจากไหนเด็กๆทราบไหมคะ มาจากควันรถ มาจากการเผาขยะค่ะ นี่คือความแตกต่างด้านอากาศ ต่อไปมาดูด้านที่2ค่ะ บริเวณบ้านของ ชนบทเป็นอย่างไรคะจะมีพื้นที่กว้างมีพื้นที่วิ่งเล่นค่ะบริเวณบ้านนั้นสามารถที่จะทำสิ่งที่มีประโยชน์ได้อย่างเช่นปลูกผักสวนครัวค่ะปลูกไว้ทำอะไรปลูกไว้รับประทานเช่นพริก โหระพาต้นหอมที่เป็นผักสวนครัวที่เราจะนำมาปรุงอาหารได้ค่ะแต่ ในเมืองกรุงเป็นอย่างไรคะพื้นที่บริเวณในเมืองกรุง คับแคบไม่กว้างขวางจะเดินไปไหนมาไหนก็ไม่มีที่วิ่งเล่นนะคะไม่กว้างขวางเหมือนกับต่างจังหวัดค่ะต่อไปหัวข้อที่3ที่อยู่อาศัย อย่างของ ที่อยู่อาศัยของชนบทค่ะเขาจะมีการสร้างบ้านค่ะสร้างบ้านด้วยไม้บ้านจะเป็น2ชั้นแต่ชั้นล่างสุดจะปล่อยโล่งค่ะเพื่อที่จะให้อากาศนั้นบริสุทธิ์อากาศปลอดโปร่งนะคะสามารถพักผ่อนได้อย่างสบายค่ะแต่ในกรุงนะคะเป็นอย่างไรคะมองไปทางไหนมีแต่ตึกมีแต่อาคารมีแต่คอนโดมีแต่ทาวน์เฮาส์ใช่ไหมคะนี่คือความแตกต่างด้านที่อยู่อาศัยต่อไปด้านต่อไปค่ะ ด้านอาหารค่ะอาหารของต่างจังหวัดนั้นเขาจะปลูกผักกินเองค่ะหรือผักสวนครัวที่คุณครูได้พูดไปเมื่อสักครู่นี้แล้วเขาก็สามารถนำผักสวนครัวนะคะมาปรุงอาหารเองค่ะทำอาหารเองด้วยกับมือเลยนะคะซึ่งการทำอาหารเองนั้นจะปลอดภัยจากสารพิษและก็อร่อยด้วยค่ะเพราะเป็นฝีมือของเราเองเราอยากได้รสชาติอะไรเราก็ปรุงรสชาติเข้าไปได้เลยค่ะแต่ในกรุงเป็นอย่างไรคะเอาความสะดวกสบายคือไปซื้ออาหารสำเร็จรูปมาทานค่ะเพื่อความสะดวกสบายค่ะต่อไปด้านต่อไปค่ะ ด้านเวลา นะคะต่างจังหวัดนั้นเขาจะไม่มีการแข่งกับเวลาค่ะแต่เขาจะรู้หน้าที่ว่าเวลานี้จะต้องตื่นเช่นตอนเช้าเวลาตอนเช้าก็คือจะได้ยินเสียงไก่ขันค่ะ เขาจะรู้เลยว่าตอนนี้เวลาเท่าไหร่ตี 5ถ้าได้ยินเสียงไก่ขันพวกชาวบ้านเขาก็จะรีบลุกกันค่ะแล้วก็ไปทำมาหากินค่ะแต่ในกรุงต้องแข่งกับเวลาถ้าไปในทำงานถ้าออกสายนะคะรถก็จะติดแล้วก็จะทำให้เรานั้นไปทำงานไม่ทันเวลานะคะหัวข้อต่อไปค่ะ ข้อสุดท้าย ความมีน้ำใจ ความมีน้ำใจของชนบทนั้นนะคะ คนชนบทนั้น ความมีน้ำใจนี้เยอะแยะมากมายเลยนะคะ เขาจะมีการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ เวลามีอะไรเขาก็จะรู้จักกันแบ่งปัน แบ่งกันไป แบ่งปันกันมา แต่ในกรุงนะคะ ต่างคนต่างอยู่นะคะ ซึ่งฉะนั้นแล้วนะคะ ความแตกต่างระหว่างนอกเมืองกับในกรุงนั้น ก็จะมีความแตกต่างกันในแต่ละด้านนะคะ ต่อไปคุณครูก็จะให้เด็กๆหยิบใบงานขึ้นมาค่ะ ให้เด็กๆเลือกว่าตัวเองนั้นชอบนอกเมืองหรือในกรุงนะคะ แล้วก็เขียนมาว่าอากาศเป็นอย่างไร ถ้าคนชอบนอกเมือง อากาศเป็นอย่างไร ด้านอาหารด้านเวลาตามหัวข้อที่อยู่ในใบงาน พร้อมกับวาดภาพระบายสีให้สวยงามค่ะสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ